แต่ที่ต้องทำให้แตกต่างก็คือการไปกวดขันการปฏิบัติในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะครับ โดยการใช้ หน่วยงานของเราให้ชัดเจนนะครับแล้วขณะนี้โอกาสก็เปิดนะครับคุณสมจิตครับเพราะว่ากลุ่มที่ใช้กำลัง
อืม
ทำร้ายประชาชนเนี่ยถูกมองว่าไม่ใช่ผู้ชนะอีกต่อไปนะครับ
ค่ะ
ถูกประจานถูกประณามแล้วก็ถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้นเราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้มาก่อนก็แสดงว่าการใช้กำลังไม่ได้ จะหมายความว่าจะเป็นผู้ชนะอีกต่อไปแล้วก็คงจะต้องเดินหน้าปราบปรามกลุ่มเหล่านี้หรือป้องกันไม่ให้เขาทำแบบนี้อีกนะครับซึ่ง
อืม
ในช่วงนี้ก็ยังถือว่ามีเหตุการณ์อยู่แล้วก็ปะทุขึ้นมาอีกเป็นระยะระยะก็ต้องเข้าไปบริหารจัดการตรงนี้นะครับแต่ในส่วนที่สองก็ต้องเปิดพื้นที่
ค่ะ อืม
ให้กับ กลุ่มที่เห็นต่างจากกลุ่มที่ใช้กำลังซึ่งขณะนี้ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับมาพูดคุยกับเรามากขึ้นและให้น้ำหนักเขามากขึ้นนะครับ
อืม
การให้น้ำหนักเขามากขึ้นก็จะต้องชัดเจนในเรื่องของประเด็น ทางการเมืองของฝ่ายการเมืองที่จะคุยกันครับ
ค่ะแต่ตอนนี้รัฐบาลก็ยังดูขยับน้อยอยู่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าคงจะรอจังหวะ เวลานะครับให้เหมาะสมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายกว่านี้
อืม
รัฐบาลพยายามที่จะกำชับการปฏิบัติให้สถานการณ์มันบรรเทาเบาบางไปก่อนจะได้ไม่ถูกมองว่า เจรจากับกลุ่มคนที่อาจจะทำร้ายประชาชนอันนั้นเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนทางการเมืองนะครับแต่จริงๆสามารถประกาศแยกกันได้นะครับว่ากลุ่มที่มาคุยกับเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้กำลังแต่ว่าก็เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นตัวแทนที่จริงนะครับแล้วก็กำลังขัดแย้งกับกลุ่มที่ใช้กำลัง
อืม
ข้อมูลตรงนี้ถ้าชัดเจนก็สามารถเดินหน้าได้ในการพูดคุยแล้วก็จะโดดเดี่ยวกลุ่มที่ใช้กำลังมากขึ้นซึ่งขณะนี้กำลังเพลี่ยงพล้ำ
ค่ะ อืม
ในแง่ของการสนับสนุนของพรรคของมวลชนในพื้นที่อยู่ครับ
ค่ะความละล้าละลังของรัฐบาลที่ยังเหมือนกับไม่เด็ดขาดไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้การแก้ปัญหาเสียโอกาสยังไงคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ โอกาสที่เสียไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหามากขึ้นนะครับแต่ว่าก็เข้าใจนะครับว่าประสบการณ์ก็ดีความเด็ดขาดในการตัดสินใจก็ดีความกังวล
อืม
เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงก็ดีนะอาจจะเป็นจุดด้อยบางจุดของรัฐบาลบางรัฐบาลนะครับบางรัฐบาลก็จะมีจุดแข็งในเรื่องการตัดสินใจทางด้านความมั่นคงบุคลากรที่อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าคุ้นเคยกว่านะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ในสุดแล้วก็ต้องทำเหมือนกันนะครับจะต้องทำพื้นที่ให้ปลอดภัยแล้วก็เปิดพื้นที่ใหม่ในการพูดคุยแล้วก็เดินหน้าเพื่อหาแนวทางสันติสุขใหม่ๆในพื้นที่นะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าถ้าตัดสินใจให้เร็วเนี่ย
อืม
ผล ดีก็จะเกิดขึ้นเร็วครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องกระตุ้นเตือนกันให้เดินหน้าไปข้างหน้าครับ
ค่ะ แต่มันเหมือนมีตัวสอดแทรกอีกอย่างเช่นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่ได้มีอำนาจโดยตรงเนาะแต่ว่าก็ไปในพื้นที่แล้วมีการพูดถึงนโยบายบางอย่างด้วย
ครับก็เนื่องมาจากในอดีตท่านก็มีความคุ้นเคยในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านหลายส่วนนะครับแล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญในเรื่องความมั่นคงในบางลักษณะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะพยายามที่จะ
ค่ะ
ดำเนินการเชิงรุกเปิดประเด็นทางการเมืองนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่า รัฐบาลอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งแต่ว่าน้ำหนักหรือว่า ความเป็นเอกภาพอาจจะไม่พอจากรัฐมนตรีท่านเดียวนะครับอาจจะต้องประกอบ ทีมภาคใต้ให้ชัดเจนขึ้นฝ่ายตรงกันข้าม ประเมินสถานการณ์ของเราอยู่เสมอนะครับแล้วก็มองว่าจุดไหนเป็นจุดอ่อนเขาก็จะโจมตีจุดนั้นขณะนี้จุดอ่อนก็คือความไม่มีเอกภาพหน่วยงานค่อนข้างมากแล้วก็ต่างคนต่างมีนโยบายที่น่าสนใจก็จริงแต่ว่าคนละทิศคนละทางและในที่สุดก็เกิดข้อผิดพลาดในการปฏิบัติได้ครับ
สเปะสปะต่อไปแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถระงับความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้ไหมคะ
ไม่ง่ายเลยครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับการสเปะสปะนี่ก็จะอาจจะสะดุดขาตัวเองก็ได้นะครับหรือว่า
อืม
เปิดช่องให้กับฝ่ายตรงข้ามลุกเข้ามาเขาต้องการการลุกคืบก่อนที่จะนั่งพูดคุยเจรจา
อืม
สันติสุขอย่างเป็นทางการการลุกคืบเหล่านี้ก็เข้าใจได้ในทางยุทธศาสตร์ก็ทำให้เขาได้เปรียบนะครับแต่ว่าขณะนี้เขาก็เกิดข้อผิดพลาดหลายอย่างเหมือนกันเราจะต้องพยายามที่จะดำเนินการไม่ให้เขาลุกคืบแบบนี้อีกครับ
อืม